หลุดจองอัลติส 1.8V ปี 2017 นะคะ คันนี้ตัว TOP สุดเป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เลขไมล์แค่ 72,000 โลเท่านั้นเองนะคะ สีขาวมุกเดิมแท้จากโรงงานฟังก์ชัน option จัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลย เป็นตัว TOP สุดนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รับชมกันให้จบคลิป คันนี้ได้ไปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆ หลุดจองมานำเสนอให้ได้ชมกัน 1 คันนะคะ คันนี้นะเป็นตัว TOP สุด เลขไมล์แค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ฟังก์ชัน option ได้มาครบเลยนะ กับตัวอัลติส 1.8V ปี 2017 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ สภาพสวยๆ พร้อมใช้สีขาวมุกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะ คันนี้ได้กระจกเดิมทุกบานนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ ฟังก์ชัน option จัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ประวัติศูนย์ 100%เช็คประวัติกับศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้ ลูกค้าเครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 6กไก่งองู 6574 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นรถโฉมมินิเชนโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลากิมเลยนะ ส่วนไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวเลยนะ โคมใสๆสวยๆเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้า ราคาค่าตัวเพียง 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะลูกค้าเลขไมล์แค่ 72,000 โลนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ 100%นะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ตัว TOP สุดนะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ลูกค้าได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อไฟสโตนนะคะ ขอบ 16 นิ้วนะคะ ยางก็ยังใช้งานได้อยู่อีกยาวๆเลยนะ ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ดอกยางยังเหลือเยอะอยู่นะลูกค้าใช้ได้อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ย เส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ สภาพสวยเลยใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะ กระจกเดิมทุกบาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถเลยผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry ด้วยนะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะ มาดูบอดี้ภายในกันนะคะ ภายในของคันนี้ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ฟังก์ชัน option จัดเต็มมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้นะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะกุญแจ keyless Start มือ แอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศานะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ มี Paddle Shift มาให้ มี Cruise Control มาให้ครบเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว TOP สุดนะ ถือว่าได้รถราคาไม่แรงด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นตัว V ราคา 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนอยู่แค่ 8,000 เท่านั้นนะ ผ่อนเริ่มต้น 8,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์แค่ 72,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ ไมล์เดิม เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีกลับไมล์หรือว่ากรอไมล์อย่างแน่นอนนะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ 100%นะคะ คันนี้ไมล์72,000 โลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าได้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบเลยนะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ รถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเกียร์ CVT 7 speed นะคะ ภายในคุมโทนเป็นโทนสีดำเนาะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะสำหรับตัว V นะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ สภาพสวยๆเลยใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะคันนี้เพิ่งหลุดจองมาเองนะลูกค้าเพิ่งหลุดจองมานะคะ ใครตามหาอยู่รีบโทรมาหานัดได้เลยนะ ส่วนหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ การันตีให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังสองรูนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาด ตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนหรือว่าที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ ตรงกลางนะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวม่านด้านหลังนะคะ ม่านบังแดดด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวTOPสุดเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อัลติส 1.8V ปี 2017 คันนี้นะคะ รถปลดระวาง ประวัติศูนย์ 100%นะผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ สวยๆเลยนะคะ สีขาวมุกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 6กไก่งองู 6574 กรุงเทพมหานครนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะ สนใจห้ามพลาดนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะอ๋อแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งสำหรับรถตัว V นะคะ ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะคะ เบาะ ด้านหลังสามารถพับได้ด้วยนะ เดี๋ยวนัดไปพับข้างหลังให้ดูนะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ดีไซน์สวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED เนาะไฟเดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคยโตโลโก้ติดอยู่ชัดเจนนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลย บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคันนี้ คานด้านหลังนะคะ ตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อรอยสนิมกัดกินไม่มีเลยนะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนแค่ 8,000 เท่านั้น ได้รถตัวTOPสุดฟังก์ชันจัดเต็มไปใช้งานกันเลยนะคะ เลขไมล์แค่ 72,000 โลเท่านั้นเอง ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ มาดูวิธีการพับเบาะนะคะ คันนี้ตัว V พับเบาะได้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ เฉพาะตัวTOPสุดเท่านั้นนะคะ ที่พับเบาะได้ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งหลุดจองมาเองนะ รีบติดต่อหานัดได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนนะ เลขเครื่องเลขทางตรงนะคะ รถปี 2017 เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ การันตีให้เลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ บอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะ สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ กระจกเดิมทุกบานโลโก้โตโยต้าติดอยู่ชัดเจน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ นัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สวยๆ ฟังก์ชันจัดเต็มกระจกเดิมทุกบานนะคะ แล้วก็กุญแจสำรองเนี่ยมีมาให้ครบด้วยนะเพิ่งหลุดจองนะคะ สนใจห้ามพลาดเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้า ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของ Toyota เนี่ยอึดถึกและทนมากๆเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปใช้งานกันอย่างคุ้มค่าแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะคานหน้าหม้อน้ำตรงๆเลยนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ สภาพเดิมๆเลย หรือว่าคานหน้ารถด้านในเนี่ย part อะไรมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าคานไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบ mark แต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ซีลหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีอยู่ครบนะคะฉงนกันความร้อนยังอยู่หรือว่าสติกเกอร์มอกนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ลูกค้าคันนี้สภาพเดิม โครงสร้างเดิมนะคะ การันตีให้เลยรับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ALTIS 1.8V ปี 2017 นะคะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ไมล์แค่ 72,000 โลเท่านั้นเองนะ สภาพสวยฟังก์ชัน option จัดเต็มมาให้แล้วนะคะ เป็นตัว TOP สุดเลย ค่าตัวเพียง 479,000 บาทเท่านั้นเองนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ หรือสำหรับลูกค้าเครดิตดี ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ นัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เบอร์โทรนะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ